ค่ะ
Welcome ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ สุภารัตน์จันโดนนะคะ ชื่อทางธรรมที่ท่านอาจารย์หมอเขียวตั้งให้คือชนะทุกข์ค่ะ ไก่ก็เลยนำมาใช้เป็นกรรมฐานนะคะ ก็คือไก่ชนะทุกข์ค่ะ ซึ่งตัวนี้จะดีมากเลยทำให้เราออกจากทุกข์ได้นะคะ ค่ะ ปัจจุบันนี้ไก่ก็อายุ 51 ปีแล้วนะคะ เป็นโสดนะคะ อยู่กับคุณแม่2คน แล้วก็อาศัยอยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ ไก่เกิดที่จังหวัดบึงกาฬ แต่ว่า คุณพ่อท่านได้เสียแล้วนะคะ เมื่อประมาณปี 61 ก็เลยตอนนี้มาอยู่กับคุณแม่ที่บ้านเกิดคุณแม่คือจังหวัดนครพนมค่ะ มาดูแลคุณแม่นะคะ ปัจจุบันไก่ก็เป็นจิตอาสาควบคุมสวนป่านาบุญ8 แล้วก็ได้ศึกษาศาสตร์ของ แพทย์วิถีธรรม ตั้งแต่ปี 2560 นะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ เพราะตอนนั้นไก่ไปใช้ชีวิตที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็เกือบ 20 ปีนะคะ ที่อยู่เชียงใหม่ก็เปิดร้านนวดด้วย ปัจจุบันก็เป็นนวดค่ะ หมอนวด <laughs> นวดแผนไทยนะคะ ที่พี่ผาสุกได้ไปใช้บริการนั่นแหละค่ะ <laughs> ค่ะ จุดเริ่มต้นก็เหมือนกัน จริงๆไก่เป็นคนชอบนวด ไก่ก็เลยพอไปนวดเสร็จแล้วไก่ก็เลยไปเรียนนวดแบบนี้ค่ะ ค่ะ ก็จะขอเล่าประวัติ ย่อๆนะคะ ก็คืออดีตที่ผ่านมาเนี่ย ไก่ก็ เป็นเหมือนคนทั่วไป ก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต้องการที่จะให้ลูกเนี่ยหาเงินให้ใช้ เอาตรงๆเลยแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ไก่ก็อ้าว ก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าเราถือว่าทดแทนบุญคุณเนาะ ก็ไก่ก็ได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศตั้งแต่อายุ 20 กว่าปีนะคะ 23 ปี ไปอยู่ฮ่องกงเป็น 10 ปีนะคะ ทำงานแม่บ้านฮ่องกง หลังจากนั้นก็กลับมาอยู่เชียงใหม่ อันนี้คือย่อๆแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็กลับมาอยู่ที่เชียงใหม่ ตอนนั้นอายุ 33 ปี เป็นคนชอบศึกษาธรรมะนะคะ ไก่ก็ได้เข้าบวชชีด้วยปฏิบัติธรรมหลังจากนั้นมา อายุ 35 เนี่ยเริ่มปฏิบัติธรรมมาละ แต่ตอนนั้นก็คือเปิดร้านด้วย และต้องหาเงินให้กับครอบครัวด้วย ได้เปิดร้านที่เชียงใหม่และมีหุ้นส่วนด้วย หลังจากนั้นก็ ชีวิตก็มีหนี้มีสินค่ะ เพราะว่าใช้ชีวิตครบทุกอย่างเลยนะ <laughs> มีหนี้มีสินเพราะอะไรนะคะ ก่อนที่เราไม่มีสมบัติเยอะเนาะ พ่อแม่ก็ไม่มีสมบัติอะไรให้ ก็ต้องไปกู้ธนาคารใช่ไหมคะ ก็ต้องไปยืมเงินมาเปิดร้านแบบนี้ค่ะ ก็มีหนี้มีสินเพิ่มขึ้น แต่ด้วยตัวไก่เองเนี่ย เป็นคนคิดดีคิดแปลกกว่าคนอื่น ก็คือ ไก่บอกว่าไก่ไม่ใช่เป็นคนสร้างหนี้ เพราะว่าหนี้นั้นน่ะ มันสร้างมาจากหุ้นส่วน2คน เนี่ยไก่คิดได้ขนาดนั้นเชโกมากเลยนะคะ สมัยก่อน ไก่ก็ไม่ใช้หนี้นะคะ แต่ไก่ไปบวชแทน คำว่าไม่ใช้หนี้ของไก่คือไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะคิดว่าสร้างด้วยกัน2คนเนาะ แต่ทุกวันนี้เป็นไทยแล้วค่ะ เพราะตั้งแต่ได้รู้จักกับท่านอาจารย์หมอเขียวโดยที่เราได้เข้าค่ายที่เชียงใหม่นะคะ เป็นค่ายสุขภาพ เข้าพรรษา ลดละเลิก อบายมุขค่ะ เพราะเมื่อก่อนก็ไก่ก็จะมีติดดื่มบ้างติดเที่ยวนะคะ หลังจากนั้นไก่ก็ลดละเลิกมาตามลำดับตั้งแต่ปี 60 ก็ โอ้ได้เข้าค่ายที่ดอนตาลด้วยได้เดินทางจากเชียงใหม่นะคะ มาคนเดียวเลยนะคะ เป็นคนชอบเดินทางค่ะ มาคนเดียวเลย แล้วก็ได้ คบคุ้นกับพี่ๆจิตอาสา หลังจากนั้นก็นำ นะคะยา9เม็ดมาใช้ในชีวิตประจำวันลดละเลิก แล้วก็โดยส่วนตัวและตัวไก่ไม่มีโรคประจำตัวนะคะ ไม่มีโรคประจำตัวที่ต้องกินยา แต่ก็มีบ้างบางทีก็เกิดอุบัติเหตุอย่างเช่น ตกเก้าอี้อะไรเงี้ย <laughs> ก็จะมีนะคะ ก็ได้นำยา9เม็ดมารักษาตัวเอง โดยยาที่ชอบใช้มากที่สุดคือ ยาเม็ดที่3ส่วนล้างลำไส้ ตัวนี้ไก่จะใช้โอ้ก็ ประมาณอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะต่อวัน แล้วก็ใช้ยาเม็ดที่1โดยการที่ไก่ปลูกผักเอง คือตั้งแต่เมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ปลูกผักนะคะ เพราะไก่ต้องทำงานในร้านเนาะ เป็นร้านเสริมสวยด้วย สปาด้วย ก็อยู่กับสารเคมี อ๋อ ลืมเล่าให้ฟัง เริ่มแรกก็คือเรื่องสุขภาพด้วยค่ะ เรารับสารเคมีเพราะไก่ทำเสริมสวย และไก่ก็เริ่มป่วยเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ป่วยนะคะ ก็เริ่มแบบเริ่มแบบป่วยละ ไก่ก็เลยเลิกอาชีพเสริมสวยนะคะ เลิกทีละอาชีพ อาชีพ อาชีพ จนปัจจุบันเนี้ย ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองแล้วค่ะ สบายค่ะ <laughs> เริ่มหมดแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ ปัจจุบันก็จะมาเป็นจิตอาสา นี่คืออาหารนะคะ ที่ไก่ทำเองที่บ้าน ก็จะมีข้าวผัดพวกนี้ แล้วก็ลดละเลิกการรับประทานเนื้อสัตว์มาตามลำดับด้วยนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นชาดาวดอยที่ปลูกเองที่บ้านค่ะ ก็ อันนี้ก็จะมีข้าว ซึ่งเมล็ดพันธุ์นี่ก็ได้รับจากท่านอาจารย์นะคะ ที่เมตตาส่งมาให้ ก็คือพี่ๆจิตอาสาส่งมาให้ ดาวดอยนี่คือมาจากภูผาฟ้าน้ำนะคะ เมล็ดพันธุ์เนี่ยไก่ปลูกที่นครพนมเนี่ยค่ะ ที่บ้านแม่เนี่ยค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ไก่ก็เป็นคนชอบโพสต์เฟซนะคะ โพสต์ไลน์ ก็เลยทำภาพสวยๆแบบเนี้ย เพื่อจะได้แนะนำให้คนได้รู้จักดาวดอย หรือปืนนกไส้แบบนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ปัจจุบันก็เป็นนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนมุกดาหาร ก็เลยทำเป็นการบ้านส่ง ก็เลยออกมาภาพสวยประมาณนี้ค่ะ นี่ก็น้ำกระเจี๊ยบนะคะ มีคนแบ่งปันมาตัวนี้ไม่ได้ปลูกนะคะ <laughs> แต่ไก่มีเมล็ดพันธุ์ด้วย พอดีเพื่อนบ้านเขาให้เมล็ดพันธุ์มา ไก่ก็จะชอบแบบโพสต์ธรรมะด้วยแบบนี้ค่ะ ก็เนี่ยก็จะเหมือนกับว่าเราเป็นสร้างแรงเหนี่ยวนำก็มีน้ำย่านางทำเองนะคะ สร้างแรงเหนี่ยวนำให้คนอื่นได้รู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องกินเนื้อสัตว์ เราก็อยู่ได้ เราปลูกผักกินเอง พืชวรรณะเก้าเนี่ยค่ะ นี่คือกระสังนะคะ ถ้าใครแบบปวดตามข้อตามกระดูกไก่ก็แนะนำคุณแม่ก็ได้ดื่มด้วย ญาติพี่น้องก็ดื่มเนี่ย อันนี้พริกก็ปลูกเองนะ 3 เม็ดนี่ก็ยังดีค่ะ ดอกอัญชันพวกนี้ก็ใช่หมดเลยค่ะ <laughs> คืออย่างมากก็มีอย่างละต้นสองต้นเราก็อยู่รอดแล้วค่ะ อันไหนที่เราไม่ได้ปลูกเองเราก็ไปซื้อที่ตลาด หรือว่า ที่นี่ก็จะเป็นอำเภอที่แกอยู่เนาะเป็นอำเภอเล็กๆเขาก็ปลูกรับประทานเองค่ะ ก็แบ่งปันกันได้แบบนี้ค่ะ ดีค่ะ ปัจจุบันก็ ใช้ชีวิตพอเพียง จากอดีตเนี่ยเคยไปทำงานต่างประเทศหลายประเทศนะคะไก่ไปมาหลายประเทศเนาะไปนวดด้วยที่ฮังการีด้วย นี่คือจิตอาสาของเรานะคะ พี่จิตอาสาค่ะ ก็ได้ไปบำเพ็ญที่สวนป่านาบุญศรีเป็นเวลาประมาณ 45 วันค่ะ ก็ไปใช้ชีวิตเหมือนเรา ไปถือศีลกินมังด้วยกัน แล้วก็ ไปปลูกผักด้วยกันแบบนี้ค่ะ สานพลังกับหมู่มิตรดี มีการแบ่งปันนี่คือ คนชาวบ้านแถวนั้นเข้ามาตัดหญ้า และนี่ปีใหม่เขาก็เลยเอาข้าวสารมาให้เราด้วยนะ เอาผลไม้เอาขนมแบบนี้ค่ะ เอามาให้เรา เราไม่กินขนมแล้วก็เอาขนมไปแบ่งคนอื่นต่อ เพราะว่าเราก็จะกินแต่ผักเนาะ นี่ก็พี่จิตอาสาที่มาร่วมกันบำเพ็ญในสวนป่านาบุญศรีนะคะ ค่ะ นี่ก็ใช่ค่ะ ปลูก watercress ปลูกที่เรากินนะคะ มีมะละกอ watercress อันนี้ที่สวน อันนี้ไก่ก็จะมีนี่ไก่ทำบ่อยค่ะ ถ้าวันไหนหนักเนื้อหนักตัว เพราะเราต้องโหลดงาน เพราะไก่ทำงานเบื้องหลังด้วยเนาะทำตัดต่อด้วย ก็จะอยู่กับคลื่นแม่เหล็กนะคะ ไก่เป็นคนที่รักความสะอาด ห้องน้ำไก่จะนอนได้เลยค่ะ เพราะว่าไก่ทำงานแม่บ้านมาก่อน <laughs> ก็โดยนิสัยก็เป็นคนชอบทำความสะอาด หรือเป็นคนชอบล้างกิเลสด้วย นี่หน้าบ้านไก่นะคะ นี่คือดาวดอยก็ก้าวออกมาแค่ 929 ก็หยิบไปต้มน้ำดาวดอยดื่มทุกวันค่ะ มีใบเตยปลูกเองค่ะ ทุกอย่างมีประวัติหมดเลยนะ อย่างเช่น ต้นไม้หลาย ๆ ต้น อย่างมะละกอก็ขึ้นเองนะคะไก่แค่หว่านเมล็ดอ๋อแล้วมีการแบ่งปันด้วย นี่คือปฏิทินนะคะ สั่งซื้อจาก <laughs> ที่กรุงเทพเป็นกลุ่มของชาวอโศกนะคะ แต่ว่าไก่ก็คบคุ้นชาวอโศกด้วยค่ะ ก็ซื้อมา 15 บาทก็มาแบ่งปันกันค่ะ เงินก็ได้จากการนวด แล้วก็ซื้อหนังสือบททบทวนธรรมพวกนี้ อันนี้คือตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ได้1 ปีละ ตอนนี้มันก็จะเต็มไปหมดแล้วค่ะ อันนี้ภาพเมื่อปีที่แล้ว นี่ฟักทองได้กินยอด คือโยนอะไรลงดินมันก็ขึ้นได้หมดค่ะ ปุ๋ยก็ทำเองค่ะ อันนี้รณรงค์ช่วงนั้นลองทำดูทำกระถางจากถุงปุ๋ยถุงพลาสติกค่ะ ดินไก่ก็ทำเองนะคะ ไก่เอาเศษ ผักผลไม้เนี่ยค่ะ ลงไปทำปุ๋ยเองนะคะ ก็ไม่ต้องซื้อดินก็เดินไปขนมาจากข้างบ้าน นะคะ โอเคไก่ขออนุญาตก็ นี่จอไก่ก็จะกระพริบนิดนึงที่สำคัญคือใจเราไม่ทุกข์นะคะ ที่ได้เข้ามาที่แพทย์วิถีธรรมเนี่ยตัวที่ไก่ได้ก็คือตัวลดกิเลสเพิ่มศีล เพราะว่าไก่เข้าค่ายแต่ละครั้งเนี่ยจะใช้นะคะ ใช้ชีวิตแบบอยู่ในค่ายนำมาใช้ที่บ้านเราแยกขยะคือทำทุกอย่างที่ในค่ายสอนมาไก่นำมาใช้ทั้งหมดที่บ้าน คนที่บ้านก็ยังกินเนื้อสัตว์อยู่นะคะไก่ก็อยู่ด้วยได้ เพราะว่า บางทีเรา อย่างเช่นไก่เป็นคนหนูเหมือนกันนะคะตื่นเช้ามาอาหารวางบนโต๊ะเรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่เตรียมให้เรียบร้อยไก่แค่ไปเติมผักลงไปแค่นั้นไก่กินได้แล้ว <laughs> ไก่ก็ทำกับข้าวเก่งนะทำเองได้ เพราะว่าเคยใช้ชีวิตอยู่สิงคโปร์ก็อยู่นะฮ่องกงก็อยู่หลายที่นะคะ เพราะฉะนั้นไก่จะอยู่ประเทศไหนไก่จะกินอาหารประเทศนั้นไก่เรียกว่าตัวเองเป็นคนวรรณะเก้านะเพราะไก่สุภาระไก่เป็นคนเลี้ยงง่าย เพราะชื่อไก่ก็ชื่อสุภารัตน์แหมพูดแล้วโม้ไปแล้วค่ะขออภัยค่ะ ค่ะมีอะไรจะถามก็ถามได้ค่ะ ค่ะ เชิญเลยค่ะ
พี่จุกมีอะไรจะพูดคุยกับน้องไก่ไหมคะ
ค่ะจริงจริงๆซีรีส์ของน้องไก่เนี่ยจะเป็น เรื่องยาวเรื่องใหญ่มาก ในเรื่องของการพึ่งตนนะคะจากที่น้องไก่เล่ามาเมื่อก่อนน้องไก่จะเป็นหนี้ แนวคิดเมื่อก่อนก่อนที่จะมาศึกษาแพทย์วิธรรมกับตอนนี้ก็คือถ้าเราเห็นก็คือเปลี่ยนไป เมื่อก่อน จะ ทำธุรกิจทุกอย่างเพื่อที่จะได้เงินมาเลี้ยงชีพค่ะ ทีเนี้ยพอหลังจากที่ว่าได้ศึกษาแพทย์วิถีธรรมแล้วว่าชีวิตรู้สึกว่าจะพลิกกลับมาเลยใช่ไหมคะ น้องไก่ลอง เล่าให้ฟังว่าจากการที่เปิดร้านแล้วปิดไปหมดแล้วอะค่ะร้านหนี้สินก็ชดใช้ไปหมดแล้ว ทีเนี้ยการที่ว่าจะต้องหาเงินเลี้ยงชีพตรงเนี้ยค่ะน้องไก่มีแนวยังไงที่ว่าจะ เรื่องตัวเองรู้มาก็คือตัวเอง กินน้อยใช้น้อยอยู่แล้วค่ะแต่ต้องมีคุณแม่ที่ต้องดูแล ตรงเนี้ยน้องไก่พอจะเล่าให้เราฟังได้ไหมครับเพื่อที่จะว่าคนที่กำลังตกอยู่ในทุกข์ของตรงเนี้ยค่ะจะหันกลับพลิกชีวิตมาที่จะทำยังไงให้อยู่ได้ในเรื่องของเรียบง่ายพึ่งตน กินอยู่แบบใช้น้อยกินน้อยใช้น้อยอะค่ะ
ค่ะพี่จุกค่ะไก่ข้อ จะเล่าให้ฟังก็คือหลังจากที่โควิดนะคะไก่ก็ย้ายมาอยู่ที่ช่วงโควิดก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ประมาณ2 ปีสิ่งแรกที่ไก่คิดว่าถ้าเรามาอยู่กับคุณแม่ที่เนี่ย ไก่ก็ต้องมีเงินนะคะเพื่อที่จะได้ให้คุณแม่ไว้ได้ใช้จ่ายเพราะคุณแม่อายุ72ปีแล้วก็ไก่ก็เราทำอะไรได้บ้างนะนวดไก่ก็เปิดร้านนวดนะมาเปิดร้านนวดที่นี่เหมือนกันค่ะก็เช่าห้องเล็กๆเสร็จแล้วก็นวดไปได้ประมาณปีหนึ่งตอนนั้นไก่นวดด้วยตอนนั้นยังมีราคาอยู่หลังจากที่นวดแล้วมีราคาเนี่ยเราก็คิดว่าช่วงนั้นก็ ศึกษาแพทย์วิถีธรรมด้วยแล้ว ไก่บอกโอ้ไม่ได้ละเพราะที่นี่มันจะเป็นเมืองเล็กๆมันอยู่ไม่ได้ไก่ก็บอกเอาแบบนี้เลย นวดแบบไม่คิดตังค์ไก่ว่าอย่างนี้ จ้าแล้วแต่จะให้เหมือนทางอีสานเราเนาะไก่เป็นคนอีสานเขาก็ให้ค่าขันครูเขาก็จะบอกเนี่ยไก่ก็เอาแล้วแต่จะให้ใส่ซองก็ได้ค่ะเพราะจริงๆเขาก็นวดประมาณชั่วโมงละ150ไก่ก็แล้วแต่จะให้ก็ได้ตรงนี้แหละก็คือด้วยใจที่บริสุทธิ์ของเราคือเราคิดจะทำงานฟรีอยู่แล้ว แต่คนจะไม่เข้าใจถ้าเราจะทำงานแบบให้ฟรีเลยเราก็เอาถูกๆคิดถูกค่ะ หลังจากนั้นก็ยังต้องเดินทางอยู่อย่างเช่นยังอยากไปนู่นไปนี่อยู่ก็อ่ะงั้นเราก็ไม่เปิดร้านละเพราะมันต้องมีค่าใช้จ่ายค่าเช่าอยู่ไก่ก็หาไม่ทันนะคะค่าเช่าสุดท้ายก็ไม่เปิดเป็นร้านแล้วค่ะ ให้โทรตามไก่ไก่ไปนวดที่บ้านเอาตอนเนี้ยก็มีนวดที่บ้านนะคะก็แล้วแต่จะให้อีกเหมือนกัน ค่ะก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆก็มีเงินจุนเจือเพราะว่าตัวไก่เองไม่มีหนี้สินนะคะก็หาค่า Wi-Fi ค่านู่นค่านี่ก็ใช้เงินน้อยลงทุกวันนี้ไก่แทบไม่ได้ใช้เงินเลยนะเพราะไก่ ปลูกอยู่ปลูกกินมันมีที่เห็นเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันจะมีแบบว่า อย่างไก่ไปนวดเนี่ยนะคะท่านก็จะมีผลไม้แบ่งปันให้บางท่านมีข้าวสารมาให้ไก่ด้วยนะมีเงินให้ด้วยเพราะทุกท่านน่ะทำนาหมดเลย เขาก็จะแบ่งนู่นแบ่งนี่แต่ก่อนที่เขาจะแบ่งให้เราอ่ะเราให้เขาก่อนค่ะเพราะไก่นำสมุนไพรฤทธิ์เย็นไปด้วยไก่ก็จะไปแบ่งท่านก่อนก็ พยายาม แนะนำเรื่องยา9เม็ดด้วยค่ะบางท่านก็ไม่รู้จักว่าทานผักอันเนี้ยไก่เอาชายาไปแบ่งด้วยนะทานไม่เป็นเราก็ไปแนะนำให้เขาบอกเอ้าข้างบ้านเขาก็มีแต่เขากินไม่เป็นเราก็ไปแนะนำว่ากินอย่างนี้อย่างนี้นะทำกับข้าวแบบนี้นะ แล้วมีหลายครั้งไก่ทำกับข้าวไปแบ่งเขาด้วยเขาบอกอันนี้ก็อร่อยดีนะน้องไก่เนี่ยไก่กินใส่เกลืออย่างเดียวนะเพราะแต่ละคนเนี่ยยังกินสัตว์กันอยู่แล้วก็ป่วยกันอยู่แบบเนี้ยเราก็ใช้วิธีนี้นะคะมาตลอดก็คือให้แล้วไม่คิดที่จะเอาอะไรไก่ได้เงินมาไก่ก็ให้แม่หมดเลยนะเพราะตัวไก่ไม่ค่อยได้ใช้หลังจากที่ไก่อาจต้องจ่ายค่าประกันสังคมไก่ซึ่งมันก็ไม่กี่ร้อยแล้วก็ค่า Wi-Fi ที่จริงเดือนนึงไก่1,000ไก่อยู่ได้แล้วค่ะเดือนนึงนะ เงินไก่น่ะเหลือตลอดค่ะอย่างเมื่อเช้าไก่ก็ให้แม่ไปด้วยแม่ไปวัดใช่ไหมไก่ก็ให้ ไก่ไม่จำเป็นต้องถือเงิน ไก่ใช้เฉพาะที่จำเป็นแค่นั้นเองง่ายๆสบายๆแล้วก็ มันประหยัดเรียบง่ายจริงๆค่ะหลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องแต่งหน้าก็ไม่แต่งแล้วเมื่อก่อนโอ้โหแบบสาวสวยนะคะขอบอก <laughs> ทุกอย่างเดี๋ยวนี้หน้าก็ไม่ต้องซื้อครีมไม่ต้องซื้อทุกอย่างไม่ต้องใช้หมดเลยเสื้อผ้าของแกแบ่งให้ทุกคนหมดเลยที่บ้านแกไม่มีตู้เสื้อผ้านะคะแกเคลียร์หมดเลยมีแต่กระเป๋าที่พร้อมจะเดินทางไปบำเพ็ญแค่นั้นเองก็ ใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะแม่ก็ คือไก่งานไก่คือต้องแนะนำคุณแม่ด้วยเนาะทำให้แม่ดูเรื่องลดละเลิกกิเลสไปเรื่อยๆก็มีแม่นี่นะคะเป็นคู่บารมีได้ให้เราได้ละกิเลสเวลาเจอผัสสะกับแม่ค่ะเนี่ยค่ะก็ประมาณนี้ค่ะก็ใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะจนถึงทุกวันนี้ ก็ขอนิดนึงค่ะทุกวันนี้แทบไม่ค่อยได้นวดแล้วนะคะเพราะทุกวันนี้ อยู่เบื้องหลัง <laughs> ทำงานในจอนี่แหละ <laughs> บำเพ็ญความดีอย่างเดียวค่ะ แล้วอ๋อไก่มีงานด้วยบางทีก็จะมีเพื่อนบ้าน พี่ไก่ช่วยมาทำความสะอาดบ้านให้หน่อยให้500หนึ่งวันนะไก่ได้ละ500ใช่ไหมเดือนเนี้ยอย่างยกตัวอย่างเดือนนี้นะไก่ได้ละ500แล้วก็มีพี่คนนึงไปช่วยหน่อยทำกับข้าวในงานศพไก่ก็ได้มาอีก1,000ใช่ไหมเห็นไหมก็1,500ละ ค่าใช้จ่ายไก่แค่ Wi-Fi นะ400อ่ะ350 400แล้วก็ ค่าประกันสังคม1,000 2,000ไก่อยู่ได้แล้วค่ะแถมมีเงินทำบุญด้วยค่ะประมาณนี้ค่ะพี่จู แบ่งปัน
ค่ะเป็นไงคะพี่สอนน้องสมใจ
แล้ว
อัศจรรย์ไหมคะอัศจรรย์ของคนจนที่แบ่งปันนะ
เพื่อนบ้านใกล้เคียงอะค่ะเขาไม่ พูดว่าอะไรบ้างเหรอคะหมายถึงเพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านนะคะที่รอบๆบ้านเราอะค่ะ
แรกๆเขาไม่เข้าใจว่าไก่ทำอะไร เขาก็ไม่เข้าใจแต่ที่นี่มันก็อยู่ใกล้มุกดาหารนะคะเขาก็เคยได้ยินอยู่ชื่ออาจารย์หมอเขียวแต่เขากลัวว่าเขาจะไม่ได้กินเนื้อสัตว์เขาก็เลยไม่ไป <laughs> เพราะเขายังติดเนื้อสัตว์กันอยู่แค่บอกว่าลดเนื้อสัตว์ลงนะเขาโบกมือแล้ว
ค่ะ อื
<laughs> ไก่ก็บอกเออไม่เป็นไรไก่บอก
ม
ก็ที่บ้านเราก็จะมีข้างๆบ้านก็จะมีหมอนวดมีครูบาอาจารย์มีนู่นมีนี่แต่ทางบ้านไก่เนี่ยไก่เห็นแล้วเขาปลูกผักทุกบ้านนะคะทางอีสานเนาะเขาก็จะปลูกผักของเขาเองเขากินได้แต่เขายังกินเนื้อสัตว์อยู่ คือแค่ยังไม่รู้จักการลดกิเลสแค่นั้นเองอย่างอื่นเขาก็ใช้ชีวิตดีอยู่ค่ะแต่ ในส่วนเนี้ยของเรารู้วิธีการเพิ่มศีลลดกิเลสมันจะต่างกันแบบนี้ค่ะคือชีวิตของคนทางโลกกับทางธรรมเนาะมันก็แบบเนี้ย
เคยพูดจาโต้แย้งกันบ้างไหมคะกับเพื่อนบ้าน เพราะว่าความคิดของเราเนี่ยมันแตกต่างไปเยอะเลยกับคนทั่วๆไปอะ
กับเพื่อนบ้านเหรอ โต้แย้งเหรอคะมีค่ะมีโต้แย้งด้วย เพราะเมื่อก่อนเนี่ยไก่นี่ตัวร้ายนะ เพราะไก่นี่ตัวเสพเขางงว่าไก่เปลี่ยนมาได้ยังไงขนาดนี้แบบหน้ามือเป็นหลังมือเป็นคนละคนเลยค่ะ โอ้ยปกติเมื่อก่อนปีใหม่เนี่ย3 วัน 3 คืนนะ ไก่นี่แบบนั่งดื่มอย่างเดียวแบบไม่ทำอะไร เดี๋ยวนี้
ขอโอกาสค่ะ
ค่ะค่ะขอบ
อาไก่ อ่าการปรุงดินนะคะอยากให้ไก่พูดเรื่องการปรุงดินให้หน่อยที่ว่าเอามาใช้เองบางเนี้ยบางครั้งบางคนก็บอกต้องซื้อต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ายังปรุงไม่เป็นเอาแบบง่ายๆที่ว่าเขาสามารถเขามีดินอยู่ในบ้านและปรุงอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะขอให้อาไก่แนะนำอีกทีค่ะ
ได้ค่ะของไก่ก็จะมีวิธีง่ายๆก็คือข้างบ้านนะคะมันจะมี ดินข้างบ้านมันจะมีเหลืออยู่ดินทั่วไปที่เขาพื้นบ้านนะคะไก่ก็ขุดดินตรงนั้นมาเนาะแล้วก็เอาเศษใบไม้นะคะมาผสมกันมาสมกันหรือไม่ก็เอาเศษผักผลไม้ของเรานี่แหละค่ะเอามารวมกันก่อนกับดินที่มีหรือถ้าไม่มีไก่ก็ไปซื้อดินมาดินก็ไม่แพงที่เป็นขายเป็นถุงๆแบบนั้นนะคะเริ่มแรกไก่มาอยู่ที่นี่ไก่ใช้ดินตรงนั้นก่อนเอามาผสมกัน กับเศษผักผลไม้ของเราและไก่ก็ ใช้น้ำปัสสาวะด้วยในการทำปุ๋ยตรงนั้นและเศษอาหารที่มันเหลือจากน้ำปัสสาวะไก่ก็มาทำมาหมักเป็นการหมักกัน แล้วก็อย่าง ผักไก่ก็จะมีไชยามีอ่อมแซบมันเยอะไก่ก็เอาตัวนี้แหละค่ะมาทำปุ๋ย มันกินไม่ทันมันสูงใช่ไหมไก่ก็ตัดตัวเนี้ยมาทำเป็นปุ๋ยด้วยเลย อืมก็ประมาณนี้ค่ะพวกเศษผักเศษอาหารเนี่ยค่ะมาทำปุ๋ยของเราค่ะง่ายมากเลยค่ะ มาทำเป็น
หมัก ต้องหมักไหมคะหรือว่ายังไงหรือว่าต้องเอาไว้กี่วันอะไรเงี้ยของอาไก่อะที่ทำง่ายๆอะคำว่าง่ายๆแบบบางครั้งบางคนแบบเขา
อ๋อ
ช้าอะไรอย่างเงี้ยคือได้เอามาใช้เลยลักษณะนั้น
อ๋อไม่ค่ะอย่างเช่นแกมีกระสอบเนาะอย่างเช่นในภาพก็จะมีกระสอบนะคะที่ตากไว้เป็นถุงก็ได้แต่แค่เอาดินมาใส่แล้วก็เอาผักมาทิ้งทิ้งไว้รวมๆกันกองกองไว้นั่นเฉยๆเราก็ทิ้งไปเรื่อยๆจนพอเต็มถุงแล้วเราก็ปลูกได้แบบนี้ค่ะง่ายมาก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อ๋ออีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีคลองหน้าบ้านไก่ไปเอาดินที่มันอยู่ในคลองเล็กๆอ่ะที่มันเป็นพวกหินพวกดินนะคะไก่ตักมาแล้วไก่มาตักใส่เป็นของไก่คือมันเป็นคลองน้ำเล็กๆที่เป็นท่อระบายน้ำ
อืม
คือเอาดินเสียนะคะที่เขาไม่มีค่าในสายตาคนอื่นไก่ก็เอาดินตรงนั้นที่ไก่เอาดินมาจากไหนคือดินจากหน้าบ้านไก่ที่น้ำมันไหลมาแล้วเอามาใส่ในกระถางเราไว้สะสมเป็นสมบัติของเราค่ะก็หนึ่งประโยชน์ท่านคือได้ช่วยชาวบ้านเขาด้วยเวลาน้ำมันระบายน้ำไม่ทันประโยชน์ของไก่คือได้ดินมาปลูกผักเนี่ยค่ะใช่ใช่ตัวนี้แหละค่ะ
อืม อืม เห็นไหมคะ คือแต่ละคนเทคนิคไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่าไม่รู้จะเอามายังไงหรือว่าไงเนี่ยพอได้ฟังแต่ละคนนะคะแต่ละที่ใช่ไหมคะคือบางครั้งคิดแต่ว่ามันไม่มีดินอ่ะต้องซื้ออย่างเดียวแต่ดินที่ว่าตามท่อหรือว่าตามไอ้ชลประทานใช่ไหมคะที่มันติดค้างเงี้ยค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
จริงๆแล้วบ้านน้องไก่เนี่ยไม่ใช่มีพื้นดินมากรู้สึกจะปลูกบนปูนซะมากเลยใช่ไหมคะ
อ๋อบ้านไก่อยู่สุดซอย
ไม่ใช่มีพื้นดินเท่าไหร่
มันจะเป็นทุ่งนาเลยค่ะดินเยอะมากเลยค่ะ <laughs> ที่จริงแล้วบ้านไก่นะอยู่สุดซอยค่ะแล้วก็มันจะมี กอไผ่ ใช่เขาจะมีกอไผ่แล้วก็คือไก่ก็นี่แหละค่ะไก่ก็รับฟังรับชมท่านอาจารย์มาเรื่อยๆเนาะติดตามเราก็รู้เลยว่าเอ้ยใต้กอไผ่ก็จะมีใบไผ่ทับถมกันไก่ก็ไปเอาดินตรงกอไผ่นั่นแหละมาปลูกซึ่งมันไม่มีเจ้าของหรอกที่นาเขาไม่ว่าอะไรเป็นนาค่ะมันเป็นทุ่งนาค่ะก็สะดวกหน่อยค่ะ
ที่ปลูกในถุงก็เพราะเราประหยัดวัสดุในการเพาะปลูกด้วยนะคะ แล้วก็ได้ผลดีด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ได้ผลดีค่ะ
เราก็ไม่จำเป็นต้องลงทุนอะไรมากมายนะคะ
ค่ะ
น้องจุกมีอะไรซักถามอีกไหมคะ
ค่ะก็ของน้องไก่เห็นถึงการที่ว่าเราพึ่งตนยังไงอะค่ะพี่สอนน้องสมใจ จากคนจนนะคะแล้วก็มีแบ่งปันอันนี้ค่ะเพราะว่า พวกเราอะค่ะทั้งสองท่านที่เราได้เห็นมาก็คือการเปลี่ยนความรู้ที่เราได้รับรู้ถูกตรงถูกต้องถูกตรงจากสัตบุรุษที่ทำพาพวกเราทำอะค่ะ และทั้งสองท่านก็คือทำตามแล้วก็กลาย อย่างน้องไก่นี่กลายเป็นคนจนมหัศจรรย์ที่ยังแบ่งปันนะคะแบ่งปันในเรื่องเลี้ยงชีพด้วยความดีอะค่ะเราจะเห็นว่าน้องไก่เลี้ยงชีพด้วยความดีทำความดีตลอดในเรื่องของการแบ่งปันให้อะไรให้ก็ให้อะไรได้ก็ให้ ไปทำโดยไม่มุ่งหวังที่จะ รับเงินหรือว่าผลประโยชน์อย่างเดียวในขณะที่ หลายๆท่านต้องการพึ่งคนอื่นอยู่ในเรื่องของการเป็นหมอนวดของน้องไก่ก็ได้ใช้วิชาความรู้ตรงนี้ไปใช้ประโยชน์แล้วก็น้องไก่ก็จะสอดแทรกในเรื่องของการ ให้เขาได้พึ่งตนได้ด้วยในเรื่องของพืช ที่ปลูกไว้และยังทานไม่เป็นก็ได้แบ่งปันเอาธรรมะไปแบ่งปันบ้างเอาความรู้ในเรื่องของยา9เม็ดไปแบ่งปันได้ อยู่ตลอดอันนี้ค่ะคือการพึ่งตนการเลี้ยงชีพ ด้วยความดี ที่ไม่ต้องใช้เงินแล้วก็หาเงินไม่ต้องเยอะอยู่ได้สร้างแต่ความดีอันนี้ที่เราเห็นพี่น้องก็จะเห็นด้วยกับที่น้องไก่เล่ามาในตรงนี้นะเห็นข้อแตกต่างได้มากเลยแล้วก็ พลิกเปลี่ยนชีวิตมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแม้ว่าถ้าเราไม่คิดที่จะเปลี่ยนตัวเองไม่คิดที่จะเปลี่ยนความรู้หรือว่ามีความรู้แล้วไม่ลงมือทำไม่ลงมือปฏิบัติไม่ลงมือเปลี่ยนเนี่ยค่ะ มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ค่ะก็ยังหลงอยู่ ในแดนของอบายมุขที่ <laughs> น้องไก่เคยเป็นนะคะอันนี้ก็ถือว่า เป็นตัวอย่างวิถีชีวิตในการเรียบง่ายในการพึ่งตนของเราที่อาจารย์ หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนพาเราทำที่ว่าให้เรารู้จักพึ่งตนในเรื่องของกินง่ายอยู่ง่าย ใช้แต่ของที่อยู่ใกล้ตัวเรียบง่ายนะคะแล้วก็ กินของที่มันมีอยู่ตอนนี้รณรงค์มากในเรื่องเราอาจจะไม่ต้องปลูกด้วยซ้ำค่ะน้องไก่ใช่ไหมคะในพื้นบ้านของเรามีผักพื้นบ้านเราก็พอเราได้คบกับสัตบุรุษหมู่มิตรดีเราก็ได้รู้จักเรื่องของ ผักพื้นบ้านที่เรามาไม่ต้องปลูกแล้วเราก็ได้มีทานนะคะกลายเป็นคนจน คนที่เคยจนตอนนี้ก็กลายเป็นคนรวยคนรวยที่ต้องแบ่งปันในเรื่องของอาหารค่ะ มีท่านใดที่จะเสริมได้ค่ะ คิดว่าทุกท่านก็เห็นพ้องต้องกันในเรื่องของการพึ่งตนตรงนี้ค่ะ
ในช่วงท้ายขอให้น้องไก่ช่วยสรุปกายสรุปใจนะคะ แล้วก็ฝากข้อคิดดีๆนะคะ กับท่านผู้ชมไว้สักนิดค่ะ
ค่ะขอโอกาสอีกครั้งนะคะค่ะไก่ก็จะขอสรุปว่าชีวิตนะคะของเรานะคะทุกวันนี้ไก่ก็นำจริงๆแล้วก็คือนำหลักการทรงงานของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9มาใช้ด้วยนะคะก็คือเราใช้ชีวิตพอเพียงค่ะก็คือชีวิตหนอพออยู่พอกินซึ่งนี่ก็เป็นคำพูดของพ่อครูสมณโพธิรักษ์ด้วยนะคะ ไก่ฟังธรรมะทุกวันยาเม็ดที่8เม็ดเลิศของเรานะคะอย่าลืม ซึ่งตัวเนี้ย เราไม่จำเป็นต้อง ไปคิดเยอะอยู่กับปัจจุบันนะคะอยู่กับความสุขในปัจจุบันมีความสุขเยอะๆคิดดีนะคะคิดให้ถูกทางก็ใช้ชีวิตพอเพียงไม่ต้องไปหาเยอะเพราะที่หามาทั้งชีวิตน่ะมันก็ไม่พอกับกิเลสของเราหรอกค่ะ ค่ะไก่ก็เลิกแล้วค่ะเลิกหาเยอะแต่หาเพื่อ พออยู่พอกินเราเหลือเราก็แบ่งปันประมาณนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ที่พี่ทราบอีกอย่างนึงก็คืออยากจะเพิ่มเติมตรงที่ว่าน้องไก่เนี่ยมีความมุ่งมั่นนะคะ ที่จะบวชเป็นสิกขามาส พี่ก็รู้สึกประทับใจมากๆเลย อยากจะให้น้องไก่ได้พูดถึงสภาวธรรม ในข้อคิดนี้ค่ะ ว่าคิดยังไงถึงขนาดจะต้องบวชเป็น สิกขามาสซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ง่ายเลยนะคะสำหรับ ผู้หญิงโสดคนหนึ่งนะคะ ซึ่งอายุเนี่ย51ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อายุยังน้อยนะคะ สามารถที่จะบวชเป็นสิกขามาสได้เลย แล้วก็บำเพ็ญพรหมจรรย์เนี่ยตลอดชีวิตเนี่ย ซึ่งพี่ว่ามันเป็นสิ่งอะไรที่วิเศษสุดนะในความคิดของพี่นะคะ ลองช่วยแบ่งปันสภาวธรรมตรงนี้ให้ทุกคนได้รับทราบหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะค่ะก็ด้วยการที่ไก่ได้เข้าค่ายอุโบสถศีลออนไลน์นะคะก็เป็นเวลาปีแล้วเนาะพี่ผาสุกเนาะ <laughs> ปีกว่าแล้วนะ13 14ค่ายแล้ว เรา <coughs> เห็นว่า ไก่พร้อมเพราะหนึ่งไก่เป็นคนโสดนะคะเราก็ต้องดูปัจจัยเราด้วยเป็นคนโสดและตอนนี้ไก่ก็ดูแลคุณแม่อยู่ค่ะ ก็ถ้าเมื่อไหร่ที่ คุณแม่จะไปอยู่กับเราหรือคุณแม่จากเราไปแล้วไก่ก็เหลือคนเดียวนะคะจริงๆน้องชายก็มีแต่เขาก็มีครอบครัวแล้วไก่ก็คิดว่าเอ้ยปัจจัยของไก่มันก็เหมาะแล้วเนี่ย และไก่เป็นนักปฏิบัติธรรมด้วยไก่ชอบปฏิบัติธรรมในอดีตก็เคยบวชชีมาแล้วเพราะฉะนั้นสูงสุดในชาตินี้ของผู้หญิงไก่คิดว่าน่าจะเป็นสิกขามาศ และไก่ก็ได้คุยกับท่านสมณะฟ้าไทยแล้วด้วยท่านสมณะฟ้าไทยบอกอายุขนาดเนี้ยพอดีเลยเพราะกว่าจะได้บวชนะอีก10 ปีก็พอดี60 ท่านก็บอกอย่างเงี้ยเพราะว่าการได้บวช ในของชาวอโศกไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะต้องตามลำดับตามขั้นตอนท่านบอกว่าพอดีเลย50 51เนี่ยเหมาะเลยไก่ก็ไก่ก็ดีนะไก่ก็ตอนนี้ก็ขอช่วยงานท่านอาจารย์หมอเขียวไปก่อนนะคะ ตามลำดับไปก่อนและเดี๋ยวเราก็ค่อยๆตามลำดับซึ่งไก่ก็ไม่ทุกข์ไก่ทำตามลำดับแล้วก็ทำชีวิตทุกวันเราให้ดีที่สุดจะได้ไม่ได้ตรงนั้นไม่เป็นไร ทำชาตินี้เสร็จแล้วก็ไปทำชาติต่อต่อไปค่ะใจเย็นข้ามชาติค่ะพี่สอนขอบพระคุณค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ